น้ำแข็งนะคะ เพชรก็พาเด็กๆปั่นเที่ยวค่ะ ลูกชายคนโตปั่นจักรยานไปเที่ยว แล้วก็ไปหาไอติมไปซื้อน้ำปั่นทานนะคะ ก็จะปั่นไปเรื่อยๆในเช้าวันใหม่นะคะ เราก็มาส่งมอบจักรยาน นี่คือจักรยานนะคะ จักรยานมาให้เพื่อนเอ็มนั่นเองเพื่อที่จะ ได้ปั่นจักรยานเที่ยวในหน้าใบไม้ผลิ พี่ฉันก็รอนะคะ คนมารับจักรยานตัวนี้ได้มาจากเพื่อนจุไลนะคะ แต่ของเพชรได้คันใหม่มาอีกแล้วก็เลยไม่ต้องใช้คันนี้ค่ะ เลยจะมอบให้เพื่อนเอ็มไม่ต้องไปซื้อให้ยุ่งยากนะเปลืองตังค่ะ โอ้ปั่นมาเหงื่อโซกเลย ผู้คนก็ออกจากบ้านเยอะแยะเลยนะคะ เพราะอากาศดีนั่นเอง อาการแพ้เกสรก็จะอยู่อย่างนี้นะคะเพชรทานยามาแล้วเสร็จแล้วเพชรก็จะวิ่งไปเอาจักรยานที่ทำงานตัวเองที่จอดไว้วันศุกร์ค่ะ จากนั้นก็จะไปทำสวน แป๊บหนึ่งแล้วก็ดูว่า กิจกรรมวันนี้จะทำอะไรนั่นเองไปทำสวนขุดดินทำร่อง เตรียมปลูกผักนะคะ เราไม่เจอกันกี่ปีแล้วคะ
3 ปี
3 ปีแล้วนะคะนานมากเลย อยู่ไกลกันเหลือเกินกี่กิโลเนี่ย3
ตั้งแต่
กิโลห่างกันนะคะอย่างกับ
ป้าคือตัวผอมแท้คือผอมหน่อยแท้
3 ชั่วโมง ตามนี้
ฮะ คือผอมลง
รถใช่ไหมผอม ฉันน่ะผอมเท่าเธอไหมอะ
เธอนั่นแหละ บ้าฉันอ้วนขึ้นมากเลย
อ้วนนิสัย
ขาขึ้นหน่อยแต่
นี่นะคะ เราต้องยินดีกับเพื่อนเอ็ม เธอสอบ fagbrev ผ่านนะคะ ตามจริงเขาเรียกว่า fagbrev แต่เพชรเรียก fagbrev เพราะว่ามันยากนั่นเอง
เออเออคือกัน
<laughs> เงินเดือนก็ขึ้นด้วยนะคะ รวยรวยรวยค่ะ
ผอมลงนี่นี่นาตอบ
ฉันไม่มีเงินกินข้าว ตอนนี้ก็วิ่งนะคะ วิ่งเสร็จก็หอบค่ะ กำลังจะไปเอาจากจักรยานนะคะ โอ้ ที่นี่ก็เกสรขึ้นมาเพียบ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 เลยค่ะ แล้วเราก็จะเห็นนกเป็ดน้ำนะคะ ที่วางไข่ทั้งหงส์ด้วยค่ะ ผู้คนก็จะออก จากบ้าน <coughs> พาลูกหลานมาปั่นจักรยานบ้าง เข็นลูกบ้าง วิ่ง เดินทู เดินเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย ชีวิตที่ขาดแดดมานานค่ะ มันช่างสดชื่นสุดๆค่ะสาบเป็ดเพชรนะคะ ขาดไม่ได้เลย กับความสุขนี้ หลัง syttende mai หรือวันชาตินะคะ syttende mai ก็คือ 17 พฤษภา เขาก็จะเริ่มเพาะปลูกค่ะ ปีนี้เขาลงข้าวฟ่าง ปีที่แล้วลงข้าวฟ่าง แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าเขาจะลงอะไรนะคะ น่าจะลงข้าวฟ่างค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาลงหญ้าเขาจะลงไว้ตั้งแต่ ก่อนหน้าหนาวแล้วค่ะ พอมาถึงช่วงนี้หญ้าก็จะเขียวขจีนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตของคนนอร์เวย์ เมื่อเจอแดดก็จะออกแดดออกไป สูดอากาศยามเช้า สูด บรรยากาศแดดออกนั่นเองค่ะ ก็เป็นธรรมดาค่ะที่เราเก็บกดในช่วง หน้าหนาวมานานใช่ไหมคะ นี่นะคะ เขาก็จะเฝ้ารังตัวเองค่ะน่าจะวางไข่แล้วนะคะ ต้องระวังนะคะ มาถึงสวนเรียบร้อยนะคะ จะพาเพื่อนๆมาส่องผักเพชรค่ะหลายอาทิตย์แล้วนะคะไม่มีน้ำรดนะคะ แต่อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะตอนกลางคืนนี่อากาศบางทีก็ติดลบค่ะ นี่เลยผักเพชร มาชมกันค่ะ ผักกาดหินนะคะเรามีเมล็ดพันธุ์เยอะแล้วก็หวานแบบ เจ้าช่วยไม่น่าเชื่อ โอ้ จะได้กินไหมเนี่ยปกติอาทิตย์หน้าทุกปีจะได้กินนะคะปีนี้มันหนาวค่ะเลยมาทำช้าก็แมงลักของเพชรนะคะแต่ว่าผักกาดหินขึ้นมาด้วยมันเป็นดินเก่าค่ะ ก็เลยจะได้กินผักกาดหินแทนแมงลักนั่นเอง
ค่ะวันนี้ก็จะเตรียมแปลงปลูกถั่วนะคะ ก็ขั้นตอนการทำก็คือนั่นแหละค่ะขุดก่อนค่ะแล้วก็ใช้ ตัวนี้เขาเรียกอะไรอะ ภาษาไทยคาด ที่กวาดใบไม้อะไรเงี้ย เอ้ยภาษาอีสานสิภาษาไทยนี่เขาเรียกอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้อะรากหรือเปล่าอะไรไม่รู้ถ้าใครรู้บอกเพชรทีนะคะ เพชรก็จะทำร่องปลูกถั่วค่ะ ก็ ปกติเราก็มีเครื่องนะคะเครื่องที่จะตีดินนะคะแต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์เราจะไม่สามารถทำเสียงดังได้ดังนั้นเพชรก็เลยต้องขุดแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ก็ไม่ต้องใช้อะไรมากมายก็ ใช้แรงตัวเองนี่แหละค่ะ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวค่ะหลังจากไปเอาจักรยานที่ทำงานมานะคะ ก็จะตีให้ดินละเอียดนะคะดินเป็นก้อนเล็กๆเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นแปลงไว้เพื่อที่จะปลูกถั่วนั่นเองกะไว้ว่าจะทำตอน หลังจากเซตต้นไม้ค่ะเซตต้นไม้ก็วันที่17เดือนพฤษภาคมค่ะตอนนั้นอากาศเริ่มร้อนแล้วก็ แน่นอนว่าหิมะไม่รู้จะตกหรือไม่นะคะบางปีก็ตกค่ะ การขุดของเราเพชรก็จะใช้พลั่วนะคะในการขุดค่ะ เพราะว่ามันจะง่ายกว่าจอบนะคะ จอบที่มีอยู่ก็มันไม่ลึกเท่าควร แต่จะใช้ตัวนี้พลั่วหรือเปล่าเนี่ย ที่เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะเวลาเราขุดดินมันก็จะแตกไปในตัวด้วย แล้วจากนั้นก็ค่อยใช้ตัวนั้นตีอีกที จากตีเสร็จแล้วก็ตัวไหนที่มันไม่ละเอียดเราก็ใช้มือค่ะ เพชรก็จะนั่งขยุมขยุมขยุมหลังจากที่เพชรขึ้นร่องเสร็จนะคะ นี่ก็เป็นการทำเกษตรค่ะ เรียกได้ว่ามีความสุขสุดๆค่ะ ฟังเพลงไปแล้วก็ทำงานไปนะคะ อยู่กับตัวมีสิ่งไอเดียอะไรใหม่ๆคิดอะไรเงี้ย เราก็ไม่จิตของเราจะไม่ปรุงแต่งอะไรมากมาย ความทุกข์เราจะไม่มี การทำสวนของเพชรก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ เหมือนกับเดินจงกรมค่ะ ใจก็จดจ่อในสิ่งนั้น แล้วก็เคลียร์สมองให้ปลอดโปร่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดู Facebook หรือว่า YouTube อะไรมากๆเงี้ย ความอยากของเราแล้วก็จิตของเราก็จะไม่นิ่ง ไม่หยุดนิ่ง ทำให้เราเกิดความทุกข์นั่นเอง เหมือนไปดูคนรวย เฮ้ย ทำยังไงฉันจะรวย เฮ้ย ฉันอยากรวย เราก็อยากเป็นอย่างเขา อยากได้โน่น อยากได้นี่เหมือนคนอื่นค่ะ ก็เป็นทุกข์อีกนั่นแหละค่ะ แต่มาทำสวนนี่เราไม่เห็นอะไร เราเห็นแต่ไส้เดือนค่ะ ก็ อุ๊ย ดีใจเห็นไส้เดือนผักเราจะได้สวยอะไรเงี้ย แต่บางทีก็ เฮ้ย ขอโทษนะ ถ้าฉันฆ่าเธอมันเป็น เขาเรียกว่าวัฏจักรชีวิตค่ะ ทำให้เธอตายอะไรเงี้ย เราก็หาวิธีในการที่คิดลบออกนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นคลิปของเพชรในนอร์เวย์มันจะหนาวมาก ฤดูหนาวนี่แดดจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่พอมีแดดปุ๊บอยากกะโอ้สวรรค์เลยรีบวิ่งเลยค่ะ กิจกรรมของเราก็ได้ทำสวน ได้ทั้งประโยชน์ ทั้งด้านการออกกำลังกาย ด้านจิตใจ แล้วก็ปลูกมาก็ยังสร้างรายได้ด้วยนะคะ เพชรก็ปลูกทั้งขายแล้วก็แจกเพื่อนอะไรเงี้ย ก็มีความสุขค่ะ มันเป็นเหมือนวิถีชีวิตชาวนาตอนเด็กๆเลยค่ะ เพชรเกิดมาในครอบครัวชาวนาค่ะ มีอะไรก็แบ่งปันค่ะ เราก็มีความสุขแล้วก็มันก็มีจิตใต้สำนึกติดตัวเพชรมา แต่พอได้มาทำในนี้ในต่างแดน ก็เรียกได้ว่ามีความสุขสวรรค์สุดๆ เหมือนกับยกเมืองไทยมาที่นอร์เวย์เลยค่ะ ก็ทำให้ความคิดเหงาเศร้า ทวินหาอดีตเนี่ยมันก็จะน้อยไปค่ะเมื่อถึงฤดูร้อนนะคะ เพราะฤดูร้อนที่นี่ถึงแม้ว่าจะไม่ร้อนเท่าเมืองไทยแต่ก็ถือว่าสบายสบายค่ะ ก็ดีมากมีกิจกรรมทำได้เห็นผู้คน ส่วนหน้าหนาวนี่เราจะหาผู้คนยากมากนะคะ ต้องเข้าไปในร้านอาหาร ต้องเข้าไปในห้าง เราถึงจะเจอผู้คนค่ะ แต่ถ้าทำงานจันทร์ถึงศุกร์นี่ กลับบ้านมาก็ไม่เห็นผู้คนตามถนนมากมายนะคะ เด็กๆเลิกเรียนก็เข้าบ้านทันที ส่วนผู้ใหญ่เลิกงานก็ไม่อยากออกไปไหนเพราะเราเหนื่อยแล้ว บรรยากาศด้วยค่ะ มันทำให้เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านให้มีความสุขนั่นเอง
ผลงานนะคะล่องถั่วนะคะ มันก็จะเบี้ยวเพราะว่าสายตาเราเบี้ยวนั่นเอง เราก็มีพนักงานมาส่งข้าวส่งน้ำนะคะ เที่ยงแล้วเรายังไม่ได้กินข้าว โทรเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย นี่คือบิ๊กบอสของเรานะคะ ปลูก หอมนะคะ มีที่นิดเดียวอีฉันก็จะปลูกให้หมดนะคะ ยกเลิกไปหนึ่งลายนะคะ ผลงานการปลูกหอมเขา ยังเหลือหนึ่งลายนะคะ ค่าแรงเป็นไอติมกับน้ำปั่นค่ะ
ดองนะ
สุดอร่อยนะคะ เนื้อทอด เนื้อทอดปลาไม่ได้พี่น้อง เที่ยงกลัวบ่ท่านได้กินข้าวเช้า ปลาแดกเป็นตอนเป็นตอนปลาแดกปลาหมึก
เออยูทูบเบอร์เนาะก็ต้องเฮ็ดแบบว่า กินข้าวไปนำถ่ายวิดีโอไปนำ
ก้างปลาบ่ต้องทิ่มเด้อ
กรอบแห้ง
ยำกลืนไปเลยโปรตีนหลาย
สิไปยามจังไดเจ้าอยู่กับพวกหนูเรากลับพร้อมกันอีกต่างหาก
ป้า ป้าจะต้องขนของมาให้ข่อยจากพัทยา ไปไปไป เตรียมไก่ไว้เลยนะคะตัวนึง
ไก่บ่เอิ้นไก่ไข่50กว่าตัวพุ่น
คุยกับคุณตาแล้ว เรามีที่กินข้าวแล้วประหยัดสุดๆ เดี๋ยวไปกินข้าวกับคุณตา คุณตามีไข่ ไก่ต้มไข่งอก แซ่บขนาดเลย แก๊งนะคะ เราก็จะไปหาอะไรกิน วิยะบาเรตเฟม
หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เพชรก็รับอาสาเพื่อนเอดูแลเด็กๆค่ะ พาเด็กๆไปปั่นจักรยานนั่นเองค่ะ
หน้าแก๊งนะคะ เพชรก็พาเด็กๆปั่นเที่ยวค่ะ ลูกชายเพื่อนเอ๋นั่นเองปั่นจักรยานจะเที่ยว แล้วก็ไปหาไอติมไปซื้อน้ำปั่นทานนะคะ เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเพชรจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในการปั่นจักรยานของเราค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.